สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันกับปืน L แปดสิบห้า A สอง นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าปืนนี้เนี่ยมันดีไหม ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบตรงๆเลยนะครับว่าผมเองก็ไม่ทราบครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น คือปืนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ เอ้ยผมอยากได้ระเบิดฟรีมากกว่ายิงอะครับ เรียบร้อยครับ ขอปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยโบส วับตรงนั้นไม่มี เรียบร้อยครับ ขวามือผมมีครับ ก็ตายต่อไปครับ มีครับหน้าผม ตายไป เอ้าผมได้คิวเฉยเลยท่านผู้ชม สวยเพื่อน ท่านผู้ชมพอจะเห็นไหมครับ คือกระสุนปืนอ่ะ ออกตรงมากเว้ยท่านผู้ชม บุกต่อเลยละกัน ตายครับ โอ้โห เวรกรรมผมลงไปหน่อยท่านผู้ชม ไปไปผมขอบุกต่อเลยครับท่านผู้ชม อ้าวผมติดจางๆครับ เจอแล้ว ตายไปครับ เจออีกหนึ่งครับ ตายต่อไปครับ ตายเพิ่มไปครับ ผมบอกเลยไม่ต้องเล่นครับ ตายไปดิ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้รู้สึกเหมือนช่องแชทเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วไงท่านผู้ชม ตายครับ โอ้โห ท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้สัส
Fire in the hole! Fire in the hole!
ไอ้บ้าเอ้ยผมได้ เอ พี หมดเลยเหรอครับเนี่ย โอเคผมยังได้คิวอยู่ โอ้ยขอบคุณเพื่อนบ้าเอ้ยกระสุนหมดครับ เขาอยู่ยาเอ้ยเขาอยู่สั้นครับ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมว่ารอบนี้ผมเดินสั้นดีกว่าครับท่านผู้ชมเพราะว่ายาวเยอะเกินไป สวยเลยเพื่อน ไอทิศเดี๋ยว ผมอุตส่าห์ยิงไปตั้งเยอะอะ โอเคซ้ายมือผมครับ เรียบร้อยผมได้คิวท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรียบร้อยครับผมได้ระเบิดฟรี ถอยมาได้เพื่อน
Special point.
เรียบร้อยเจ็บไปดิ ไอ้บ้าเอ้ยยิงลม What? What the F- บุกป้าเพื่อน ผมว่าผมบุกให้เองเลยดีกว่าครับ ซ้ายมือผมครับ โอเคเรียบร้อย หมดเลยละกัน เขาน่าจะวิ่งแล้วแหละ หน้าผมเจอ เฮ้ยจะวัดความตรงกับปืนนี้เหรอครับ ขวามือผมครับ อะไรเพื่อนขวาอีกครับ โอ้โหไม่ทันท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้เวลาลุยกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหกระสุนก็เกาะกลุ่มกันดีนะครับแต่ผมยิงไม่โดนอ่ะ โอเคตายไป ก็ตายต่อไปครับ ขวา เรียบร้อยครับมองเท่งไป ซ้ายมือผม กล่องเขียว เรียบร้อยครับ แคบครับ ซ้ายมือผมก็เจอเลย โอ้โหเวรกรรมผมอุตส่าห์ยิงโดนเคาะหัวด้วยนั่นน่ะ เรียบร้อย โอเคเขาเจ็บผมแล้วครับ เปลี่ยนกระสุนอยู่เหรอเพื่อน โอเคตายไป ซ้ายมือผมครับ โกดังละ เรียบร้อย โอ้โหไอ้โบ๊ทเกินไปปะวะน่ะแปลกๆกันนะแปลกๆกันนะยิงอย่างนี้เนี่ย ซ้ายมือผม ข้างหน้าครับ ขวามือก็มีหลังก่อน เอาข้างหน้าเลยครับ ตายไปดิเพื่อน แป๊บหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนกระสุนก่อนนะ เรียบร้อยครับ
อ้าวงงงสิควาย
เฮ้ยขวา โอ้ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเกิดมาไม่ได้ยินเสียงเขา แม่ถ้าได้ยินเสียงสักหน่อยผมก็จะได้รอดเหมือนตรงคนเมื่อกี้ครับ เอ้า <laughs> ได้เฉยเลย ซ้ายมือเรา ตายไปครับ โอ้ก็นึกว่าเขาจะเข้าแคบแฮะ เรียบร้อยเลยเพื่อน โอ้โหท่านผู้ชมไอ้บ้าเอ้ย อ๋อเขาบอกเขาเข้ากันมาแล้วแต่เขาไม่เกิดกันครับอันนี้ผมไม่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นดิไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยคอมครับ ให้ตายเถอะ เรียบร้อยไม่ต้องเล่นครับ นี่เขามาเกิดที่เดียวกับผมสองรอบแล้วนะท่านผู้ชม โกดังครับ โอเคเรียบร้อย เจอแล้วหน้าผม หรือจะเอา โอเคเรียบร้อย โอ้โหไม่ทันครับ แคบมีครับ โอเคเรียบร้อย ขวามือผมมีครับ เอฟ เอ็น ก็เรียบร้อยต่อไป เปลี่ยนกระสุนแป๊บครับ อ่ะเจอแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โหกระสุนหมดครับท่านผู้ชม เออเราหานายเจอแล้วเพื่อน เรียบร้อยเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน L แปดสิบห้า A สอง สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ทำเอาผมเนี่ยประหลาดใจเอามากๆเลยนะคือตอนแรกอ่ะผมคิดว่าปืนนี้นะครับจะเป็นปืนที่แบบเล่นยากแล้วก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะแต่พอผมได้ลองเอาไปทดสอบเล่นดูนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยกับความเป็นจริงนะครับมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินนะคือปืนนี้มันดีเกินคาดเลยนะครับความแรงของปืนเนี่ยผมมองว่าอยู่ในระดับที่แบบดีเลยนะครับความแม่นยำของปืนก็สูงมากนะแรงถีบกลับของปืนก็น้อยครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการลั่นของกระสุนปืนก็ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับระยะของปืนนี้นะครับที่เหมาะสมในการยิงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นระยะกลางกับระยะใกล้นั่นเองนะแล้วสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเจ้าปืนกระบอกนี้สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับเรามาดูค่าสถานะของเจ้าปืนกระบอกนี้กันดีกว่านะความแรงของปืนนี้นะครับจะอยู่ที่ หกจุดหก ความแม่นยำของปืน เก้าจุดห้า แรงถีบกลับของปืน แปด ช่อง น้ำหนักปืน สี่จุดห้า และการลั่นของกระสุนปืน แปดจุดสาม นั่นเองนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ